ตามคำขอครับ เอฟ ซี ดู ตามคำขอครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ หมดนะ หมดนะ กระเทียมกระเทียม มีป่ะเนี่ย โคตรอร่อย คลิปร้านข้าวขาหมูถ้าเห็นคลิปนี้ก็ ถ้าผมไปร้านคุณกรุณาเตรียมพริกสามสิบโล อืม <coughs> อ่ะ อืม โคตรอร่อยทุกคน มันก็เผ็ดนิดนึงนะ เอาล่ะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมซื้อลาดเถียวด้วยล่ะ บ๊ายบาย